ทีนี้ทำการแสดงอยู่ที่วัดดอนสุขารามศรีประจันชลบุรี
บังอาจนะนี่แกเป็นใครบอกฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะแกทำตัวแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยแกรู้หรือเปล่าว่าฉันเป็นใครฉันต้องเป็นพ่อหลานหลวงฉันเป็นเจ้าแห่งแผ่นดินนี้นี่แกทำแบบนี้เลยนะเงาหัวแกจะหล่นจากบ่าเอาก็จะเอาไปตายแน่เลยบอกฉันมาเดี๋ยวนี้นะแกมีชื่อเสียงเรื่องความว่าอะไรเป็นลูกเต้าเหล่าใครแกไม่ได้เป็นสกุลลุงชาติลูกนะ
ฉันไม่ชื่อเสือดาวเป็นลูกพี่โจเสือดาวที่ฉันจับเธอมาเนี่ยเพราะว่าฉันต้องการสร้อยทองเส้นนี้สร้อยเส้นนี้มีค่าจะมีราคาไม่น้อยแต่ถ้าว่าได้สร้อยเส้นนี้ไปลูกน้องในซ่องโจรฉันคงจะสุขสบายไปอีกนานที่สำคัญเธอเป็นใครเป็นนักกีฬาเหรอเป็นนักกีฬาแล้วไงฉันไม่สนใจเหมือนกันเพราะว่าฉันเป็นโจรฉันบ้าฉันทำได้ทุกอย่างเธอเนี่ยจะพูดอะไรเนี่ยระวังเถอะถ้าพูดจาไม่เข้าหูฉันแม้แต่นิดเดียวฉันสามารถปาดคอเธอได้เลย
เฮ้ยเขาหยิบมีดแล้ว ช่า
ตายเนี่ย
อ้าว
ฉันไม่ตายหรอกฉันไม่ตายแล้วไงเรื่องจะไปยังไงต่อฉันไม่ตายนะฉันเป็นหัวหน้าคณะ
อ้าว
แต่เล็ก
จะทำอะไร ฮะ
พูดไปเลย
โอ้ เอ็งอ่านนี่เลยเหรอ นี่อะไรมาเหรอไม่เอาเหรอไอโอไอโออ่านนี่อ่ะเอาเป็น
ช่า
เอลเอลเอลอาร์เหรอเอลเออาร์เหรอ
อ้าว โอ้โหมาไงล่ะไอ้ใบ
ไอ้เหรออูเหรอ
จับลูกโจ๊กไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่เลย
คนละเรื่องกันแล้ว
จับกูมาทำไมเนี่ยฮะต้องการอะไรอย่างแม่อะไรตัวมึงจับกูมาทำไม
เดี๋ยว ใครจับมึงมา
มึงไง
มึงวิ่งนำกูมานะ
จริงเหรอ
ใช่ แกปูนี่จะจับมาทำไมล่ะป้า
พูดคำอย่างนี้ได้ยังไง ฮะนี่เป็นแม่นะเนี่ย เป็นเมียป๊อกอยู่ตอนเนี้ย
เหรอ พูดจริงเหรอเนี่ย
เธอฉันบอกลูกแล้วนะ
ไม่เป็นไรหนูช่วงนี้เป็นช่วงสมบัติผัดกันชม ผมบอกให้นะ
เรื่องแบบนี้หมายความว่าไง
แบ่งกันด้วย
พ่อผมมันไม่จริงจังกับใครแล้วครับ
แกบอกว่าแกต้องการสร้อยฉันอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่ไง
แล้วแกจะเอาไปทำไม
เอ้า ก็ฉันเป็นโจร สร้อยเส้นนี้เนี่ย ดูแล้วจะมีราคาไม่น้อย ถ้าฉันได้ไปนะลูกน้องในซ่องโจรฉันเขาจะสุขสบายไปอีกนาน
พูดจาง่ายกันไปหรือเปล่าฉันไม่ให้หรอก
ใช่ ถอดของมีค่ามา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่หยุดเลยห้ามดิ
ทำอะไรอ่ะ
เอาไปเจ้าของมีค่า
จะไปคว้างอะไรข้างล่าง
โอ้โหเนี่ยกระตังเนี่ยใส่ในกระเป๋าไว้ข้างในนี่
หัวใจหายเลยกูนึกว่าจะควักไอ้นั่น
อะไร
อะไร
เงิน
อ๋อ
อยู่ในนี้
ไหนดูหน้าตา
อย่าเข้ามานะ อย่านะ
ทำไมไหนดู
เอามือกลับไปเดี๋ยวนี้นะ คัน
แตะไม่ได้เลยเนี่ยไป
เป็นอะไร กูยังไม่ได้จับเลย
ใครจับกูวะรู้สึกเหมือนโดนจับ
โอ้โห พอรู้สึกไวขนาดนั้นเลยเหรอป้า
หัวกู
ยมมาทูตมาจับหรือเปล่า
อุ้ย ยังไม่ว่าง
แต่ดูหน้านะ
อย่านะ
รูปร่างหน้าตาเธอก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่
ออกไปเดี๋ยวนี้
ไหนๆลงทุนฉุดมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
เฮ้ยผมยุ่ง
ฉันจะปล้นสวัสดิ์เธอ
อันนี้เขาร้องกลัวหรือเขาร้องสนุกเนี่ยฮะ
เป็นอะไรเนี่ยฮะ
ไอ้ดาวมึงเป็นอะไร มึงบังทำไม
ฮะ
มึงบังอะไร
นี่กูมีสัมผัสที่แปลกอยู่เนี่ย มันก็ไปเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็น
ออกแค่ สัมผัสที่หกก็พอแล้วเดี๋ยวป้าทำอะไรเป็นอะไร
หมดจะก็สว่าง
นี่ป้าฟังผมนะจะโดนกลัวโดนปล้นสว่างใช่ไหม ฟังให้ดีนะ ผมเนี่ยไม่ทำทางพ่อผมหรอก
พ่อมึงบอกให้แบ่งกันแบ่งกัน
อย่านะ อย่า
ไม่ต้องกลัวเลย
อย่านะ
เจ็บตัวเป็นเมียฉันได้เลยแต่หน้าที่มา
จะดู ว่าจะไม่ต้องการของแกหลายเธออย่าทำแบบนี้แล้วกันนะ จงอย่ามาทำป่าเธอดูบอกไป จานป่า จะไร เงาหัวถ้าสร้างปัญหาเพราะรู้ว่าข้า เป็นใคร
เมราธิดาคนดี
เอาออกไป
อย่าทำเป็นยีเป็นยวน
สกปรกมาก
เล่นลิ้นมาตีรวนมาพูดกวน อยู่ไกลๆจะฉีกสภาพ
มันคนละระดับกันเลยนะ
ผ้าให้เป็นผี
นี่โรคจิตนี่ไงกัน
ถ้าไม่หยุดจู้จี้ กวนใจ
เอาแล้ว โอ้ เขาทำอะไรอ่ะ
ต้องบ้อง
ตบบ้องหู ไอ้ดาว
วิ่งเลยวิ่งเลย
ไอ้ดาวได้ยินกูไหมไอ้ดาว มึงโดนตบบ้องหู
ฮะ
มึงได้ยินกูไหม
ฮะ
ไอ้ดาว
ฮะ
ไอ้ดาว
อะไร
มึงได้ยินกูไหม
พูดดังๆนี่
กูขอยืมเงินมึง200,000
อันเก่าคืนกูก่อน
ต้องเตะกล่องดวงใจ
ดอกนี้น่าจะเจ็บหนักความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ เป็นเสียงเล็กขนาดนั้นสู้มาดิ
โอ้ย มันจะมาก
เอาแล้วโดน หาไปเรื่อยเลยเป็นไงบ้างไอ้ดาว
หมดแล้วพรหมจารีกู
เฮ้ย ให้กูพูด
เฮ้ย เฮ้ย นั่น ปอบที่ไหนวะเนี่ย
ใช่ที่ไหนไม่ใช่
ปากทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะแก
เบาได้เบาเออ
ไม่หอมกูนะต้องตีไปเร็ว
ไม่เอาแล้วหอม
ไปเอาตังค์ก่อนไปดิ
ไหนมีแต่กินยาหม่อง
เอาเลย
จะเป็นเวทีนะครับ